ขี้ตาอยู่ไหม เอา ครับ
เรื่องมา
สวัสดี FC สวัสดี FC ทั้งหลาย ชาวว่าวทั้งหมดทั้งเพ วันนี้บังหมาดจะมาลองว่าวหลายตัวมากนะนี่นะ เห็นไหม ซึ่งเป็นว่าวลาใบ แต่เราอย่าไปดูก่อนว่าลาใบ มาดูว่าวอินโด มาเพิ่งทำเสร็จเมื่อคืน มาดูกันว่าขึ้นเป็นยังไงซึ่งสำหรับตัวนี้นะ โปะพิเศษ กับผ้าปูโต๊ะสวย อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์ให้บังหมาดกัน กดกระดิ่งด้วยตามมาบังฟิก มา
สวยมาก
สวย มา FC มาดู FC หือ ว่าเป็นยังไงนะมาดู ลักษณะนี่ FC นี่ไงครับคน นี่ทุกคนว่าขึ้นไหม หางมันใหญ่กว่าปีกนะ ไอ้นี้บังหมัดก็ไม่รู้นะเพราะตัวแรกที่บังหมัดทำหางใหญ่กว่าปีก แล้วก็แอ่งดูทุกคน ดูธนูนะทุกคนนะ นี่ เห็นไหม ซึ่งมันเป็นแอ่งพิเศษ ธนูพิเศษ แล้วก็ ผ้าปูโต๊ะ ตัวนี้สามารถวางกลางขนได้นะ FC นะ เดี๋ยวหมัดรอวางฟิกแป๊บหนึ่งนะ FC เดี๋ยวหมัดจะขึ้นให้ดู ยางฟิกมาขึ้นให้ นี่ตอนนี้บางเหยียดก็ได้มาลองแล้วเหมือนกันนะของบางเหยียดตัวแรกนะ ว่าวนก50 เซนนะของบางเหยียดนู่นนู่นนู่น FC เห็นกันไหมอยู่นู่นอยู่นู่น อยู่นี่ ตอนนี้บางฟิกตามมา ตามบางฟิกมาขึ้นว่าวทีบางฟิก นู่นนะมาจะให้บางฟิกไปขึ้นนู่นเลยนะ ใน FC นะเพราะลมอยู่ฝั่งนู้นนะ บังฟิกไปฝั่งนี้นะ เอาใช่เอาว่าไป พ้นไปนู่นเลย อ๋อมาก็ฝากบังฟิกไปก่อนนะ เดี๋ยวฟิกยืนกุมบังฟิกบังฟิกหันหน้ามา กูไม่ดีกูไม่ดี โอเคสวยไป วันนี้มาจะเอาบังฟิกขึ้นหน้าปกนะทุกคน อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์บังฟิกด้วยทุกคนเออ มาดูกันว่าขึ้นไหม ไปนึ่งฟิก นั่นแหละ เดี๋ยวให้บังฟิกเผาเอาไปก่อน เดี๋ยวมันจะอยู่ฝั่งนี้นะจะขึ้นให้ดูฝั่งนี้ โอเคฟิกตรงมาเลย พ่อหมาดมาสิ พ่อหมาดมา พลิก ไปต้นกล้วยสีเหลือง ไปต้นกล้วยสีเหลือง ทางพลิกเดินไปนู่นเลยนะ FC ให้ยาวหน่อย ตอนนี้ลมก็ มี น้อยๆนะ มีไม่เยอะ แต่น่าจะขึ้นได้ โอเคพลิกได้ นะ เดี๋ยวดูเชือกก่อน ดึงเชือก ดึงเชือก พร้อมไหมพลิกพร้อมไหม เอ้า หนู FC ขึ้นแล้ว สุดจัดทุกคน ดูทุกคนดังเหมือนเครื่องบินเลยอ่ะ ดังเหมือนเครื่องบินเลย FC เรียบร้อยลมหยุด หัวลงแล้ว ลมมันไม่มีนะข้างบน ยังหมัดปล่อยให้ลงก่อน ปล่อยลงก่อนเดี๋ยวเอาใหม่ เดี๋ยวใหม่เดี๋ยวใหม่ ไหน โอ้ของบังเอียด ของบังเอียด
ไม่ลง บอกเลยว่า รวยนะพี่
เดี๋ยวมาดูของบังเอียดกันทุกคน
ลูกลมดีด้วยพี่
โอ้โหสุดจัดทุกคน
รอ บังหมัดเลยพาแข่งนัดนี้
สุดจัด
FC ดู รอเดี๋ยวให้เช็คเลยให้เช็ค FC ไม่ตกเลย FC คือ
เดี๋ยวแป๊บหนึ่งบังพริก
เล่าหน่อยทำว่านี้นี่รอ
ฮะ
รอยเล่น
เดี๋ยว ให้บังเอียดกุมเชือกให้ฝั่งนี้ ฮะ
พื้นที่เต็มนั่นหรอ
พื้นที่เต็ม
ของมาก
เรียบร้อยบังพริกไม่ได้คลิปลา เรียบร้อย
ค่อยเอาคลิปอันนู้นก็ได้ไม่เป็นไร
เรียบร้อยเลยบังพริกเครียดแล้วตอนนี้ FC บังพริกอยู่เชือกให้ที อยู่กุมเชือกฝั่งนู้นให้ทีเดี๋ยวป้าบุญขึ้นจากฝั่งนี้ เดี๋ยวรอให้บังเอียดปิดคลิปก่อนก็ได้ เดี๋ยวมันจะ พาไปขึ้นอีกนะ <coughs> ขึ้นดีลาวทุกคนว่าวนี้ ร้อยลาว ไอ้ผ้าปูโต๊ะ อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งให้หมัดกันนั่น FC เพราะมันก็ดี ปล่อยสายเริ่มพลิก เรียบร้อยมันพลิกสายขาด เรียบร้อยแล้วหลาวสิเพราะมันพลิกทำการ เรียบร้อย เหมือนเดิม ขาดแล้ว ขาดไหมพริก ขาดไหม ไม่ขาด มา FC มาดูกัน ปล่อยสายมาเลยพริกปล่อยสายมาเลย โอเค ไหนอะ ปลาอะไรใช่ที่ป้า ป้า ป้า และไส้ที่ไส้ ไหนอะไส้ เรียบร้อย FC จะตามสายกันอยู่แล้ว นั่นน่ะ แล้วนั่นดุดแล้วเหยียบแล้ว เหยียบซ้ายแล้วซ้ายห้วยอยู่ ต่อที่ป้า เดี๋ยวบังหมัดต่อเชือกก่อน ขาดเลยล่ะสายนี้สายเอ็นนี้ไม่ผ่านเลย ไม่ได้เรื่อง มึงเงียบ มึงเงียบอยู่กันได้ที เดี๋ยวมันจะถ่ายจากด้านหลังนะทุกคน พร้อม นู่นทุกคน ไปแล้ว โอ้ดังเครื่องบินเลย เดี๋ยวมัน บางอย่างก่อน คนเออ นี่ไปปลายเชือกก่อน ใช่พอขึ้นไปถึงข้างบนนู้นลมมันหยุด
ใช่ลมหยุดเรื่องมาเลย พาหัวเรื่องมา
ทุกคน
พอพาหัวกี่แฟลตดู
ใช่ใช่
มันหนักหัวละของ ล่อไอ้ โดนนกเฉยๆโด ล่อล่อพลัดงาบ
ลงแล้วทุกคน สวย
ลาไปลาดีกว่ามาเด้อว่าวนี้เล่นยาก ลมไม่ดี
ลมมันไม่ค่อยดีนะครับสิ
ใช่ว่าวนี้เล่นยาก
มันไม่ค่อยเสถียร แต่ว่ามันขึ้นแล้วโรย
ใช่ขึ้นละ
ของบังฟิกเป็นไงทันไหม ไม่ทัน
ขึ้นราดไปเลย
ไม่ทันเอาใหม่เอา โอเค สำหรับคลิปนี้ มาขอตัวไปก่อนเดี๋ยวมาจะถ่ายให้คลิปบังฟิก เอา สำหรับคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมาก ขึ้นร้อยแต่ลมหมดแล้ว ช่วยอย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe อย่าลืมกดกระดิ่งด้วย
มือกับเร่
ตัวนี้เป็นไง
ขนาดไม้หลุม
เยี่ยม มาไปก่อนสวัสดี